แม่ครับอ้วนอยากกลับบ้านโอเคเรามาบ้านเราแล้วนะลูกนะไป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 นะลูกนะไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวอะไรนะลูกนะ นะเรากลับบ้าน เจอคุณป้าด้วยทักทายคุณป้าอีกหน่อยคุณป้ามากวาดตรงนี้เหรอสวัสดีครับคุณป้า
โอ้ยโผล่หน้าโผล่หน้า
อ๋อ พาพี่บาวไปดูที่ที่เขามาทำคลิปให้พี่บาวดู
จ้าสวัสดีครับ
อุ้ยนะยังหนักอย่างเดิมเลยเนาะ มีรถมาหรือเปล่ายังหนักเหมือนเดิมเลยนะแถวนู้นน่ะ
นะคะ
ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อโอ้โหเนาะยังแบบยัง
นี่ขี้ เต็มไปหมดเลยคุณ
ใช่
เหนื่อยมากเลย
ใช่ ผมไปแล้วนะครับ
สองตัวเลยค่ะมาข้ามาเที่ยวสองตัว
<laughs> พาไป ใกล้ๆแถวนี้แต่ข้าไปไหนไกลๆน่ะต้องตัวเดียวตัวนี้คือไอ้อ้วนนี่จะกลัวมากๆเลยไปนะคะบ๊ายบายคุณป้า บายสู้ๆนะครับ
นะลูกนะโอเคโอเค
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปลูกป่ะโอเค ป้า go home go home อ๋อ ไปลูกป่ะ กลับบ้านเรากลับบ้านเรานะลูกนะหนูไม่ต้องกลัวสิ่งใดนะลูกนะอยู่กับแม่แล้วอยู่กับแม่อยู่กับป๊าป๊า นะโอ้ยอย่าต่อยฉัน <laughs> คุณเบา คุณเบา คุณอ้วน คุณอ้วนโอเคนะคะคุณอ้วนคุณอ้วนคุณอ้วนขอมืออย่างเดียวคุณอ้วนก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะขับรถไปขอมือไปอยู่เงี้ยอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยตลอดทางอ่ะลูกนะโอเคมามีปะ Let's go home Let's go home บอกเลยแม่ครับผมอยากกลับบ้านแม่ครับผมอยากกลับบ้าน แม่ครับผมอยากกลับบ้าน กลับบ้านเราเถอะแม่ไปกลับบ้านเราลูกกลับบ้านเราข้างๆก็จะมีการก่อสร้างนะคะก็จะมีหมู่บ้านสวยงามนะคะ กลับบ้านลูกกลับบ้านเรานะกลับบ้านเรานะ กลับบ้านเรากลับบ้านเราดีกว่า นะลูกนะหนูไม่ต้องกลัวสิ่งใดหรอกอย่ามาเข้าเกียร์ให้แม่นะคะ คุณลูกอย่าทำอย่างนั้นคุณลูกอยู่ที่ของตัวเองเห็นไหมติ้งเลยเห็นไหม หนูมากดล็อกทำไมเนี่ยฮะ พี่ว่า พี่ว่ามากดล็อกให้แม่นะ ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ กล้วยด้วยมีกล้วยด้วยข้างๆนี่มีกล้วยด้วย กล้วยใช่ไหมคะ พี่บ้า แม่ผมดีใจอะแม่ผมดีใจอะครับเราจะกลับบ้านแล้วเราจะกลับบ้านเราแล้วเราจะกลับบ้านเราแล้วเราจะกลับบ้านเราแล้วอย่าเข้ามา คุณก็อยู่สงบเสงี่ยมโอ้โหเจียมตัวบ้างสิคะอายุ มันเปิดเพลงฟังเองด้วยนะคะ บาวเปิดเพลงฟังเองเลย เดี๋ยวไปหาจอดพักสงบจิตใจก่อนนะลูก เปิดเพลงฟังเองด้วยนะคะ <laughs> เขา โอเค โอเค หนูอยากฟังเพลงเหรอลูก อ่ะ โอเคล่ะ แม่ผมชอบแคนตัสครับ หน้าบ้านยังไม่เว้นเลย จ้าจะลูกผมคิดถึงบ้านส่งเสียงเลย ใช่บ้านหนูไหมลูก ใช่บ้านหนูไหม ใช่บ้านหนูไหมครับ ใช่บ้านลูกไหมครับ ฮะใช่บ้านลูกไหมครับ ใช่บ้านพี่บ่าวไหมครับ บ้านผมครับ บ้านบ่าวเองครับ บ้านแม่ผมครับ บ้านผมครับ บ้านผม ผมอยู่กับแม่กับป๊าป๊าครับ ผมรักแม่กับป๊าป๊าครับ ใช่บ้านหนูไหมลูก ใช่บ้านหนูไหมครับ อยากลงไหม อยากลงไหมคะ
เหตุผลกฎเกณฑ์ที่คิดไป
โอ้เราต้องเอารถไปจอดข้างหน้า เพราะวันนี้
มันเส้นแบ่งจิตใจ เราต่างตัดสินใคร
ช่างจะมาซ่อมไฟลูก
ด้วยคำว่ากฎที่คุ้นเค
bye bye แล้ว bye bye แล้ว
ย
bye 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 ทุกท่าน
ความรักหล่นหายจากหัวใจ
ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่อง
เมื่อเราต่างเมินเฉย
ไอ้อ้วนของแม่ ฝากกดไลค์
ความผิดตัวเองละเลยแค่เป็น
กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
คนอื่นเราสนใจ
ขอบคุณมากครับ